ฟันแท้ฟันน้ำนมขึ้นกี่ขวบ สวัสดีค่ะ FunFriends เพื่อนกันฟันดี ปรึกษาเรื่องฟันได้ฟรีๆเพราะมีเพื่อนซีเป็นหมอฟันนะคะ วันนี้หมอกิ๊ฟนะคะ มากับคุณหมอใหญ่ค่ะ
ค่ะ อ่า หมอชื่อทันตแพทย์หญิงณัฐธิดาวิเศษรัตน์นะคะ เป็นทันตแพทย์สำหรับเด็กนะคะค่ะ
อ่า คุณหมอใหญ่เป็นคุณหมอทันตแพทย์สำหรับเด็กนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันก็จะเป็นเรื่องทันตกรรมของเด็กอ่าเรื่องแรกเลยที่หมอคิดว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้ก็คือฟันแท้ฟันน้ำนมขึ้นกี่ขวบอ่าขึ้นกี่ขวบคะคุณหมอใหญ่
ค่ะ ค่ะอืม อา ค่ะจริงๆฟันน้ำนมเนี่ยจะเริ่มขึ้นมาในช่องปากเนี่ยนะคะ เมื่ออายุประมาณ หก เดือนนะคะ แล้วก็จะทยอยขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
จนครบ ยี่สิบ ซี่เมื่ออายุประมาณ สองขวบครึ่งถึง สาม ขวบนะคะนะสาม
อ่า
ขวบก็จะมีฟันเต็มปากแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีกรณีพิเศษนะคะหมอกิ๊ฟ อ่า ก็คือว่าบางทีฟันที่ขึ้นเร็วเกินไปนะคะนะบางครั้งเราเจอว่า
อืม
อ่า เมื่อคลอดออกมาแล้วเนี่ยค่ะ ก็มีฟันงอกออกมาเลยนะคะ เมื่อแรกคลอดนะคะ เมื่อถึงเวลานั้นเนี่ย อ่า คุณหมอสูตินรีแพทย์ อ่า ก็จะมีการปรึกษาทันตแพทย์เด็กนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงกับฟันที่ขึ้นมาเร็วอันนี้นะคะนะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยฟันที่ขึ้นมาเร็วเนี่ยค่ะ
อืม
จะยังไม่มีรากฟัน มันก็อาจโยกแล้วก็หลุดได้ง่าย ซึ่งจะเป็นอันตรายเมื่อเวลาที่น้องดูดนมนะคะ อาจจะทำให้หลุดติดคอได้นะคะ
อืม
แล้วก็อีกกรณีนึงคือบางทีเนี่ยถ้าเข้าเต้าคุณแม่ก็อาจจะมีอาการเจ็บได้ อ่า อันเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีก็พิจารณาว่าจำเป็นจะต้องเอาออกนะคะ ซึ่งการ การถอนฟันในเด็กเล็กๆ หรือว่าเด็กแรกคลอดเนี่ยมีความปลอดภัยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะนะ อันนี้คือกรณีแรก อันนี้คือขึ้นเมื่อคลอดเลยนะคะ เราจะเรียกว่า natal tooth นะคะนะทีนี้อีกกรณีหนึ่งก็คือขึ้นภายใน
อืม
หนึ่ง เดือนนะคะ หลังจากที่คลอดนะคะนะ ซึ่งอันเนี้ยเมื่อ เอ่อ มันจะขึ้นภายใน หนึ่ง เดือนหลังจากคลอด เราจะเรียกว่า neonatal tooth นะคะ ก็จะเหมือนกันคือต้องมาให้คุณหมอเด็กเนี่ยพิจารณานิดนึงว่า เอ๊ะ จำเป็นจะต้องเอาออกเปล่านะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะนะ
อ่า เพราะฉะนั้นคุณหมอใหญ่บอกแล้วนะคะ
อืม
ปกติแล้วฟันน้ำนมซี่แรกจะขึ้นตอน หก เดือน แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นเร็วกว่านั้นตั้งแต่แรกเกิดขึ้นมาเลย หรือว่าผ่านไปหนึ่งเดือนน้องฟันขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
อืม
ก็คือต้องมาพบนะคะ จะได้รู้ว่าจำเป็นจะต้องเอาออกหรือว่าเก็บไว้ได้นะคะ
ค่ะใช่ ค่ะ
ทีนี้ฟันซี่แรกขึ้นตอน หก เดือน แล้วก็ทยอยขึ้นจนครบ
ค่ะ
ยี่สิบ ซี่ ฟันน้ำนมมี
ค่ะ
ยี่สิบ ซี่นะคะในอายุ
ค่ะ
สอง ขวบครึ่งถึงสามขวบนะคะถ้าบางคนกังวลว่า
ครึ่งถึงสามขวบนะคะ
เอ๊ะ ตายแล้ว หก เดือนแล้ว ลูกยังฟันไม่ขึ้นเลยเป็นไรไหมคะ
อืม อืม จริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าตามเกณฑ์มาตรฐานคือ หก เดือนใช่ไหมคะ แต่ว่าจากประสบการณ์เนี่ยนะคะ ในเด็กไทยเราเนี่ยจะขึ้นช้านิดนึงนะคะบางส่วนใหญ่จะ
อืม
แปดถึงเก้า เดือนเนี่ยจะมาซี่แรกนะคะ ที่เคยพบช้าที่สุดเลยเนี่ยที่เป็นเคสของหมอเองนะคะ
อืม
ประมาณขวบนิดๆขวบสองเดือนเนี้ยค่ะ
อืม
ก็ก็เพิ่งขึ้นมาซี่แรก แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะคะ
อืม
เพราะว่า ขึ้นช้าแต่ว่าสุดท้ายแล้วขึ้นทันเพื่อน ก็คือว่า สองขวบครึ่ง สามขวบก็เต็มปากแล้วนะคะนะ
นะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ที่เด็กน้อยที่บ้านฟันขึ้นช้าไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ
อา
บางทีหมอชอบคุยกันเล่นๆว่าขึ้นช้าก็ดี ขึ้นช้าก็ผุช้า
อาใช
เอ่อ
คือส่วนตัวจะแบบบอกผู้ปกครองว่าขึ้นช้าไม่ต้องกังวลดีแล้ว เพราะว่าถ้าขึ้นเร็วเขายังดูดนมถี่อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยกินนมบ่อยๆ
อา
มันก็มีโอกาสที่ฟันจะผุได้ง่ายกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่ากังวลว่าเอ๊ะของเพื่อนมาแล้วทำไมของลูกเรายังไม่มาอย่างเงี้ย ก็คือพามาพบทันตแพทย์เด็กได้นะคะนะ
อา ทีนี้เรารู้แล้วว่าฟันน้ำนมขึ้นตั้งแต่ หก เดือนนะคะ จนครบเต็มปาก สองขวบครึ่งถึงสามขวบ แล้วฟันแท้ล่ะคะ
ค่ะ ฟันแท้นะคะ ซี่แรกจะขึ้นเมื่ออายุประมาณ หก ขวบนะคะนะ
อืม
ซึ่งจริงๆก็คือจำง่าย อ่า ฟันน้ำนม หก เดือน ฟันแท้ หก ขวบนะคะ จะมีฟันหน้าล่างขึ้นมานะคะ
อืม
แล้วก็จะทยอยขึ้นขึ้นจนฟันน้ำนมเนี่ยหลุดหมดนะคะ เมื่ออายุประมาณ สิบสอง ขวบ ในช่วงอายุ หก ขวบนะคะ นอกจากฟันหน้าแล้วเนี่ยจะมีฟันกรามด้านในขึ้นด้วยนะคะเป็นฟันกรามซี่ท้ายใช่
อา เนี่ยแหละ อันเนี้ยแหละ
คุณพ่อคุณแม่เวลาพาลูกแบบอายุช่วงประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบมาตรวจฟันเนี่ย แล้วพอหมอบอกว่ามีฟันแท้แล้วนะ คุณพ่อแม่ตกใจนะคะ เพราะว่าเอ๊ะยังไม่มีฟันน้ำนมหลุดไปเลยหมอจะมีฟันแท้ได้ไง
อืม
เออ เพราะว่าฟันกรามแท้ซี่แรกนะคะ จะขึ้นต่อจากฟันน้ำนม ต่อจากฟันกรามน้ำนมเลยจะไม่ได้ขึ้นแทนฟันน้ำนมนะคะ
อืม ใช่
ฟันกรามใหญ่นะคะนะ
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคอยสังเกตให้ดี เพราะว่ารู้อีกทีบางทีผุไปแล้วอืม
ใช่ หลายหลายครอบครัวหลายบ้านไม่ทัน
ค่ะ ใช
รู้อีก่ทีก็คือฟันแท้ซี่แรกผุไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูแลให้ดีตั้งแต่น้องๆยังเด็กจนมาถึงช่วงฟันน้ำนมหลุดไปฟันแท้ขึ้นก็ยังต้องดูแลให้ดีอยู่นะคะ
ค่ะ อา ค่ะฟันน้ำนมที่แข็งแรงนะคะ ก็จะนำไปสู่ฟันแท้ที่แข็งแรงนะคะ
อา
แล้วก็ทำให้ฟันแท้สวยด้วยนะคะนะ
ใช่ บางคนมีความเชื่อว่าตอนฟันน้ำนมไม่ต้องสนใจดูแลมากหรอก
อืมใช่
ไม่ถูกต้องเลยอืมและทีนี้ค่ะ
ไม่ ได้ ๆ นะคะ
ถ้าเกิดว่าเวลาช่วงที่ฟันน้ำนมขึ้นครบและฟันแท้กำลังจะเริ่มมาแล้ว คุณพ่อคุณแม่อาจจะอยากรู้ว่าฟันน้ำนมกับฟันแท้มันหน้าตาต่างกันยังไงคะ
อา ค่ะ ฟันน้ำนมเนี่ยจะมีซี่ขนาดเล็กกว่า ขนาดเล็กกว่านะคะ
อืม
ฟันแท้จะซี่ใหญ่นะคะเนาะ แล้วก็จริงๆถ้าดูที่สีนะคะ ฟันน้ำนมจะสีขาว อา ก็เลยเรียกน้ำนม เพราะขาวเหมือนน้ำนมใช่ไหมคะ
อา
แล้วก็ฟันแท้จะสีออกเหลืองกว่านะ
อา ตอนเนี้ยบางคนตกใจว่าแบบทำไมขึ้นมาแล้วฟันเหลือง
ค่ะ ใช
มันปก่ติปกตินะเออ
ใช่ปกติ บางคนจะบอก อุ๊ย คุณหมอทำไมฟันแท้แบบเหลืองอย่างงี้ ก็คือ
เออ
อ่า เหลืองเป็นธรรมชาตินะคะแล้วความเหลืองแต่ละคนไม่เท่ากันไม่เท่ากันนะคะเนาะ
อืม อืม
บางคนก็เหลืองน้อย บางคนเหลืองมากหน่อย อะไรเงี้ย แต่ว่า
อืม
เช่นกัน คือบางคนกังวลว่ามันเป็นหินปูนหรือเปล่าอืมที่ทำให้ฟันเหลือง
อืม
ก็คือถ้ากังวลก็มาปรึกษาได้นะคะนะมาดูได้
อา หมอเคยเจอว่าพอฟันแท้ขึ้นแล้วคุณพ่อคุณแม่ตกใจว่าทำไมขอบมันหยึกหยัก
อาๆ
ๆ อาปกติไหมคะ?
ๆเป็นธรรมชาติเวลาฟันขึ้นใหม่นะคะ ฟันหน้าเนี่ยมันจะเป็นลอนๆนะคะเราจะเรียกว่า Mamelon นะคะนะซึ่งเป็นปกติ
อืม อืม
แต่ว่าเราจะเจอแค่ในช่วงแรกเท่านั้นแหละนะคะ
อา
พอเด็กเขาโตขึ้นมีการใช้งานไปเนี่ย ส่วนนี้จะสึก มันก็จะเป็นปลายเรียบ เพราะฉะนั้นในผู้ใหญ่เนี่ยจะเป็นเรียบแล้ว จะไม่ค่อยมีที่เป็นลอนๆแล้วนะคะนะ
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอยาก อยากไว้น่ารักดีโตไปหรือแก่เท่านี้เรียบเองเออ
อา ใช่ ค่ะไม่มีแล้ว
ทีนี้นะคะเรื่องสำคัญเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะอยากรู้ว่าเราจะต้องดูแลฟันน้ำนมยังไงเพื่อให้ฟันแท้ขึ้นได้สวยคะ
ค่ะ ก็ต้องดูแลตั้งแต่ฟันขึ้นเลยนะคะนะ
อืม
เทคนิคการแปรงฟันต่างๆนะคะ การพามาพบหมอฟันนะคะ ดูแลยาว จริงๆเนี่ยมาตั้งแต่ฟันน้ำนมขึ้น คุณหมอดูแลไปเรื่อยๆนะคะ ให้คำแนะนำไปเรื่อยๆ แล้วก็จนกระทั่งเปลี่ยนชุดฟันเป็นฟันแท้นะคะเนาะ
อืม
ก็อ่าจริงๆคือการดูแลฟันน้ำนมให้ดีเนี่ย ให้หลุดตามวัยที่เหมาะสมเนี่ยนะคะ จะ ก็จะทำให้ฟันแท้เนี่ยขึ้นได้ตรง แล้วก็ขึ้นได้สวยนะคะ
ทีนี้ฟันแท้ฟันน้ำนมขึ้นกี่ขวบนะคะเดี๋ยวหมอขึ้นตารางการขึ้นของฟันให้นะคะไปดูกันเลยก็จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องฟันแท้ฟันน้ำนมขึ้นกี่ขวบนะคะหมอหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะใครชอบกดไลค์กดแชร์ได้เลยแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามไว้ด้านล่างนี้ได้เลยเดี๋ยวหมอจะพาคุณหมอใหญ่มาตอบให้อีกนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สมมุติว่าน้องคลอดออกมาแล้วมีฟันมาด้วยหยุดก่อนเลยไม่ต้องตกอกตกใจไม่ใช่เรื่องของความเชื่อ <laughs> ผีสางนางไม้ฟันปู่ย่าตายายไม่ใช่นะคะไม่ต้องตกใจเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคลอดออกมาแล้วน้องมีฟันมาด้วยก็คือต้องมาพบทันตแพทย์นะคะคุณหมอสำหรับเด็กก็จะประเมินได้ว่าจะต้องเก็บไว้ได้หรือต้องเอาออกนะคะ
อา ใช่ค่ะ